สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องแม่กุ้งพากินแบบบ้านๆค่ะ มื้อนี้พามากินนั่นตำ30กีบแล้วค่ะตำ30กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะ ตำมาแบบเผ็ดๆมันยังค่อยส่วงเนาะพี่น้อง มาค่ะมากินแซ่บๆนำกันเลยค่ะ มาค่ะ กรอบกรุบๆดีแฮง สลัดค่ะ ผัก สลัดกรอบ ตำเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าแล้วเนาะค่ะ นัวค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บ คะน้าลวกค่ะ เอาเลยค่ะกินคำใหญ่ๆนำกัน คำแบบเต็มปากเต็มคอคำ มะเขือเทศค่ะ บ่หยาบเด้อค่ะเนี่ย ลวกแล้วก็ บอกกับน้ำแข็งเลย กรอบดีดี หอมดองค่ะ ลืมขนมเส้นพี่น้อง ใส่น้ำปลานิดหน่อย เพื่อความนัวเนาะค่ะ พี่น้อง เสียงเห็ดอัวรั่ว พริกหยวกค่ะ เข้ากันคักแฮงพี่น้อง ค่ะ เผ็ดคักพี่น้อง ส่วงวะเลยพี่น้อง ว่า มันก็หมากมะระเบิ่งพี่น้อง แซ่บสุดยอดเลยค่ะ กลิ่นออกดังเลย หัวหอมใหญ่ หอมดองอะ เผ็ดคักพี่น้อง คำสุดท้ายค่ะ กึดๆ ดีนะพี่น้อง เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนี่ยนะคะ เอาละค่ะ